ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมุ้ยอีกแล้ว แล้ววันนี้มุ้ยก็กลับมาพร้อมใช้แล้วชอบประจำเดือนของ สอง เดือน เพราะว่าเดือนที่แล้วงดไปนะคะยกโทษให้กันเนาะ วันนี้มุ้ยก็จะมาพูดถึงของที่ใช้แล้วชอบของเดือน สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าจะรวมกัน สอง เดือน แต่อยากจะบอกว่าของไม่เยอะเลย คือของน้อยมาก เพราะว่าช่วงนี้แต่งหน้าน้อยมาก คือแต่งหน้านับครั้งได้อะเมคอัพก็เลยน้อยแล้วแบบไม่ค่อยได้ใช้แล้วไอ้ของที่หยิบมาใช้ก็คือของที่แบบเคยพูดถึงแล้วอะไรเงี้ย ของก็เลยน้อยมาก เพราะฉะนั้นวันนี้มุ้ยก็จะเลยเดี๋ยวมุ้ยก็จะเลย เพราะฉะนั้นวันนี้มุ้ยก็เลยเอาของอย่างอื่นมารวมด้วย เพราะว่าเมคอัพเนี่ยเอาจริงๆมีแค่ สอง อย่าง เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกก็เป็นนี่ลิปของ paponk นะคะ Laughter Whip Lip นะคะ สี ดับเบิลยู แอล ศูนย์ หนึ่ง Cupid Does Exist สีนี้เป็นสีชมพูที่แบบสว่างสดและสวยนะคะ แล้วสีลิปเนี่ยเข้ากับสีผมพาสเทลสีม่วงที่ก่อนที่จะเป็นสีเนี้ยมากอะมันเป็นชมพูที่แบบไม่รู้ว่ามันเป็นโทนเดียวกันแล้วแบบพอทาแล้วมันชอบใช้ปุ๊บคือรักปั๊บเลยอะแบบรู้เลยว่าอันนี้แบบใช่มากนะคะ โอเคเราก็มาต่อกันชิ้นที่สองนะคะ เป็น blush on ของ Canmake อันนี้แก้วให้มานะคะ ถ้าดูจากคลิป เถอะของจากเมืองไทยเมื่อเดือนที่แล้ว อันนี้จะเป็น blush Canmake นะคะ Matte Fleur Cheeks อันนี้ก็ของเดือนตุลานะคะ คือชอบมากเพราะว่าก็เหมือนลิป paponk ตะกี้นะ คือใช้คู่กันแล้วแบบมันเข้ากับสีม่วงพาสเทลผมอันนั้นมากอะคือแบบใช่อะแบบ made to be มากนะคะ มันเป็นสีชมพูที่แบบธรรมชาติแบบหวานหวานธรรมชาติทาได้ทุกวันเลยนะ เมคอัพก็หมดแล้วนะคะ <laughs> เมื่อเดือนที่แล้วอะแต่งหน้าแบบไม่เกินห้าครั้งอะจริงๆ มีอีกอย่างที่ใช้แล้วชอบเดือนที่แล้ว แต่ว่าไม่อยู่กับมุ้ยตอนนี้นะคะ เพราะว่าทิ้งไว้ที่ไทย เพราะว่ากะว่าจะแบบพอกลับไทยค่อยกลับไปใช้อะไรอย่างนี้ มันก็คือ cleanser ของ Cosluxe นะคะ เป็น Eye and Lip Remover แล้วคือแบบมันใช้ดีมาก มุ้ยใช้ครั้งแรกปุ๊บชอบมากเลยต้องอัพรีวิวขึ้น Instagram นะคะ ถ้าใครสนใจก็กลับไปดูได้นะคะ ต่อมาก็มีของผมผมนิดนึง เพราะว่าไปไอ้นี่มาไปทำร้ายผมตัวเองมานะคะ แต่ถามว่ารู้สึกผิดไหมไม่ คือดีใจที่ได้ทำสีผมแบบ อยากได้ผมสีม่วงมานานแล้วไง แล้วแบบม่วงแรกที่ทำคือแบบถูกใจมากมากมาก มันคือม่วงที่แบบมันใช่อ่ะ แต่เพราะว่ามันเป็นสีอ่อนมันเลยหลุดเร็วมาก แล้วพอมันหลุดจนเหลือแบบสีทอง คือสีผมที่ถูกฟอกนะ มุ้ยก็เลยลงอันนี้เองนะคะ มุ้ยลงเป็นตัวเนี้ย five cents นะคะ มันเป็น semi permanent color treatment มันเป็นแบบคล้ายๆครีมนวดผม แต่ว่ามีสีซื้อมาจากไต้หวัน ถ้าใครติดตามกันมา แล้วก็เคยดูฮอจากไต้หวันก็อาจจะคุ้นเคยนะคะ ถ้ายังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะ สีที่ทำออกมามันสดกว่าที่อยากได้ เพราะมุ้ยอยากได้ผมพาสเทล แต่ตอนออกมาก็เลยแบบไม่ค่อยชอบ แต่ก็ไม่เป็นไรรอมันจางนะคะ แต่ปรากฏว่ามันจางช้ามาก นี่คือสับแล้วสี่รอบนะคะสีก็ยังอยู่นะคะ สีที่อยากให้ออกก็ไม่ออกนะคะ สีที่อยากให้อยู่มันก็หลุดไปซะงั้น ชีวิตเนาะชีวิต นอกเรื่องไปซะไกลเนาะแต่ประเด็นก็คือว่าไปทำร้ายผมมาผมก็เลยแบบถูกทำร้ายใช่ไหมเราก็ควรดูแลแล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมาก็ใช้อันนี้ Looks Oil ของ Wella Professionals เป็นสิ่งที่ได้มาใน Beauty Bound Asia นะคะ ถ้าใครดูเปิดเผยแล้วก็น่าจะเคยเห็น พอผมเราแห้งมันก็แบบจะฟูมันไร้น้ำหนักไง พอลงอันเนี้ยมันก็จะแบบทำให้ฟีบลงแบบเพิ่มน้ำหนักขึ้นอ่ะ เออใช้แล้วชอบนะ ตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับสวยๆ งามๆ ผมๆ อะไรก็หมดแล้วนะคะ หมดแล้วรอเรือเป็นลอลิง ลอลิงเป็นรอเรืออะไรเนี่ย แล้วก็มาต่อด้วยของกระจุกกระจิกที่แบบ random นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นตะดุน กางเกงนะคะ กางเกงออกกำลังกาย อันนี้เป็นของ Forever ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซื้อมาสักพักแล้วแหละ ใส่มานานแล้วแหละจริงๆ ตั้งใจจะซื้อมาแล้วก็ออกกำลังกายแบบ you know เต้นตามวิดีโออะไรอย่างนี้ แต่ถามว่าได้ทำไหมอืม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกกำลังกายก็ยังใส่ทุกวัน ใส่เป็นกางเกงอยู่บ้าน เพราะมันแบบมันสบายอะ แล้วคือเห็นอย่างนี้คิดว่าแบบมันฟรุ้งฟรุ้งฟริ้งฟริ้งแต่จริงๆ ข้างในเนี่ยมันมีซับในด้วย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันจะแบบมันจะดูแบบเปิดเปิดเปิดง่าย แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันมีซับในที่แบบแนบกับเนื้อ แล้วถึงแม้ว่ามันจะแนบกับเนื้อ มันสบาย มันแบบไม่รู้สึกว่ามันแน่นหรืออะไรเงี้ย ชอบมากนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าดูสี สีเดียวกันเลย ตอนนี้สีผมอาจจะแบบจางลงแล้ว คือสีจะไม่สดเท่าตอนทำใหม่ๆ ไอ้นี่ทำใหม่ๆแล้วแบบ โอ้ สีเดียวกัน <laughs> ต่อมาก็จะเป็น Kindle นะคะ ไม่แน่ใจว่าเคยเอามาพูดในใช้แล้วชอบหรือยัง แต่ว่ามุ้ยเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ แล้วมุ้ยก็มีหนังสืออันนี้ Kindle เนี่ยเป็นหนังสือ ภาษาไทยเรียกว่าอะไร หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมันจะไม่เหมือนจอโทรศัพท์ มันจะไม่ทำร้ายลูกตาเรา เพราะว่ามันใช้ไอเนี่ย e-ink มันเหมือนเราอ่านหนังสือปกติเลย เหมือนอ่านจากกระดาษเลย มันจะไม่มีแสงไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในที่มืดก็จะไม่เห็น คือต้องมีแสงอะเราถึงจะเห็นคำพวกนี้ ในเครื่องเครื่องหนึ่งอะมันก็ใส่หนังสือได้หลายเล่มมากนะคะ ถ้าเป็นหนังสือเราอ่านจบเล่มหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนเล่มใช่ไหม แต่อันนี้อ่านจบเล่มหนึ่งก็แค่คลิกคลิกคลิกแล้วก็ได้เปลี่ยนเรื่องแล้วอะไรประมาณนี้ มันก็เลยสะดวกมากนะคะ แล้ว Kindle เนี่ยมุ้ยจะพกติดกระเป๋าแทบจะตลอดเลย เพราะว่าบางทีรอขึ้นรถเมล์รอนู่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามีหนังสืออ่านเราก็รอได้ตลอดเวลานะคะและอย่างสุดท้ายที่ใช้แล้วชอบเดือนนี้ จริงๆก็ไม่ใช่ใช้แล้วชอบมันก็คือกินแล้วชอบก็คืออันนี้นี่เองโกโก้ครันช์นะคะ แต่ชอบแบบที่เป็นแบบนี้เนี่ยห่อเล็กๆ มันสะดวกนะ บางทีเรารีบออกจากบ้าน ช่วงนี้รีบออกจากบ้านทุกเช้านะ ไม่ค่อยมีเวลากินในบ้าน ก็เลยแบบหยิบเอาไปแล้วก็นั่งกินในรถหรืออะไรก็ตามนะ ก็สะดวกดี มันอร่อยอะกินแทบทุกเช้าเลยตอนเด็กๆอะไหนๆก็ไหนๆแหละ กินเลยดีกว่า โอเค ก็หมดไปแล้วนะคะ กับใช้แล้วชอบ สอง เดือนนี้นะคะ ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ผิดหวังที่คือมุ้ยเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเราก็อยากดูของที่ใช้แล้วชอบ แล้วก็ expect ที่จะเห็นอะไรแบบเฮ้ยมีของอะไรน่าซื้อน่าใช้ใหม่ๆเยอะๆให้เราเลือกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้แบบน้อยจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้แต่งหน้าน้อยมากๆมากๆมากๆจริงๆนะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลองอะไรใหม่ๆ ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยสองเดือนนี้เลยไม่ค่อยมีอะไรมาแนะนำใหม่ๆอะต้องขอโทษด้วยนะ ถือซะว่าเรามานั่งคุยเมาท์มอยกันนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปมุ้ยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆมากๆจริงๆนะคะ ที่ติดตามกันแล้วมุ้ยก็รู้ว่ามุ้ยชอบแบบหายบ้าง ไม่บ้างหายบ่อยเนาะ <laughs> ก็จบลงตรงนี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้ายังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วเราจะได้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย